สวัสดีครับ อยู่ใน บรรกัดเอเล็กอีกครั้ง วันนี้ก็ได้พี่มิกมาช่วยเล่นอีกแล้วนะครับผม ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ก็ วันนี้การเจอกันระหว่างโนวา V Standard เจอกับ Dimension V Standard นะครับผม
ท่านพี standard สลีปไม่น่ารักเลยเออสลีปไม่น่ารักเลย
เออสายอะไร สลีพระเจ้าสลีไม่ตรงสาย
อืมไม่ไม่ต้องสายสลีปไม่น่ารักเลย มาเริ่มกันเถอะเริ่มกันเถอะเริ่มกันเถอะ
มันออนแล้วเนี่ย ตัวห้าตัวห้า ตัดแล้ว
เฮ้ยน้อง
เต้าอย่าดื้อสิ กลับไปให้หมดเลยนะห้าใบอ่ะ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเป็นมือที่ดี
อ่าขอก้อยครับน้องว่าน
เอาหัวครับพี่
เอาหัวครับเริ่มก่อนเลย
ปึ๊บปึ๊บ เป็นจั่วครับ ไลท์ครับ จั่วเฮ้ยคนนี้ครับบอกว่าเมื่อลงมาท็อปห้า เอาเกียร์สามหนึ่งใบขึ้นมือถ้าเอาขึ้นมือที่การมือหนึ่งใบเอาคนนี้ขึ้นมือครับ จากนั้นที่การมือหนึ่งใบ
ก็
ทิ้งเป็นคนนี้ครับ
ก็ตัวโอ
แล้วผ่านเถิด้
ดราก้อน น้ำเดินจั่วครับ ไลท์เป็นผู้พันไก่ทอดครับ จั่วครับ
เดี๋ยวต่อ
battle ครับผมหกพันตี van ครับ
เข้าเลยครับได้หนึ่ง
ไม่มี trigger ครับ
ครับผมเออจั่วครับ ไลฟ์เป็นคนนี้ครับ อยู่คนนี้ครับบอกว่าเมื่อลงมามาครับเปิดท็อปห้า อุ้ยไม่มีเกียร์สามไม่มีคนแทนด้วยเข้าไปต้องขึ้นมือ เปิดผิด ไม่เป็นไรเราหาเจอแล้วอยู่ในมือเรายังไงล่ะ pattern นะครับ เก้าพันแหวน
ไม่ป้องกันครับเข้าเลย
เช็คครับไม่มี trigger
ก็เมจ ไม่มี trigger
ผ่าน turn ครับ
จั่ว ไรครับ battle ครับผมหนึ่งหมื่นครับ
เข้าเลยครับไม่ป้องกัน
ไม่มี trigger ครับ
ไม่มี trigger ครับบู๊ไปแล้วไปแล้ว
เชิญครับ
เป็นตัวครับ ride เป็น จอมกอนสู้ก็อดแฮนด์ดราก้อน เอ็กเซล ทู ครับผม ครับพอคนนี้ครับ ลงมาครับทับห้าอะไรมาสุด ตักก็แฮนขึ้นมือครับตอนนี้ไม่มีก็อดแฮนเลย ตัวของกา อีกตัวหนึ่งครับผมก็ ทับห้าอีกรอบครับ ตอนนี้ก็ไม่มีครับผม นี่ครับ ข้อคนนี้ครับ ข้อคนนี้ครับ ข้อคนนี้ครับเด็กคนนี้ครับบอกว่าเมื่อลงมานำ front trigger หนึ่งมาบนมือครับไปแปะ top กล่อง ครับ battle
กาตายเลยเหรอ กาตายเลยเหรอ
เบาๆนะหก wave เองสี่ wave เอง
กาตายเลยเหรอ
ห้าห้า ห้า wave ห้า wave ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย front ลูกเดียว front ลูกเดียว <laughs> van ตีครับ
อืมไม่
เองของโค้ดให้บอกว่า counter blast ทิ้งมือครับ เช็คสามได้ครับ
เข้าเลยครับไม่ขาดครับ
ผลของ front trigger จะมีพลังเพิ่มขึ้น front trigger ไว้ที่หนึ่งครับแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้นอีก
สองหมื่นห้า
หนึ่ง trigger ครับฮิวได้ครับพลังให้กับคนนี้ครับฮิวหนึ่ง โอ้ยไปโอ้แย่
damage check ไม่มี trigger
คนนี้ตีครับเมื่อตีครับ skill soul blast หนึ่งครับลุก หกหมื่นสองครับผมตี vanguard
ทันเซนการ์ด
อีกรอบหนึ่งครับผมหกหมื่นสอง
ดอพลังแวนจั่ว
คนนี้ครับ ห้าหมื่นสอง
ยีพลังแวน
อ่ะไม่กันหน่อยเหรอพี่
โอ้โหกันไงอะ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่ง
โอ้ติดเศษด้วย เอาพันไป เดี๋ยว
ขอห้าพันเองขออีกห้าพันเอง
ให้หมื่นห้า
อย่าพลาดเลย
นั่นแวนจั่ว
ยุติธรรมยังไงล่ะ
ไลครับ ที่สุดยอดฮีโร่อวกาศครับผมแห่งความยุติธรรม กัน
อาชญา อาชญากรรม
เมื่อกี้ทำไมมานะเมื่อกี้ทำไมมานะ
เบา
เมื่อกี้ทำไมนะ ลงครับ
เบา
ลงครับเมื่อลงครับเปิด top ห้าครับ หาสามหนึ่งใบขึ้นมือครับเอาไหมไม่เอาครับ จับซองการ์ดครับผม อืม ขอเปลี่ยนตรงนี้ไว้คนนี้อ่าตรงนี้ถูกแล้วไม่ต้องหรอก เอ่อ
เบานะพี่เบา
ลงครับเทค vanguard ครับ counter blast หนึ่งครับผมบวกคีครับผม ตอนนี้ van จะตีที่สามคีครับ
ตีออก
ลงครับ ลงผู้พันไก่ทอดครับ skill ผู้พันไก่ทอดครับ
แรงนะแรงนะ
counter blast หนึ่งครับ rest unit ห้าตัว rest unit สี่ตัวครับหนึ่งสองสามสี่ครับ rest สี่ครับ พลังเบิ้ลพลัง van ครับ van บวกไปหมื่นสามครับบวกอีกหนึ่งคีครับ battle ครับผม van ตีครับตี vanguard ครับสี่ critical เมื่อตีครับผม
อืม
ถ้า van มีสี่คีครับผม บวกหมื่นห้าแถวหน้าครับไอ้บวกหมื่นห้า rear guard ครับแล้วก็บวกคีครับ
ตัวเลยครับ ตัด
van ตี van สี่ critical ครับกาดไหมครับ
<laughs> เสี่ยงตัวดีกว่าไม่ป้องกันน้ำเข้าเลยขี้ขี้ตาย
ได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับ second check ครับ draw trigger ผมไม่หัวทั้งหมดตกกับข้างครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
หนึ่งครับ สองครับ สามครับไม่ตรงไหนละสี่ฟอร์ทิเกอร์ครับพลังให้ครับแล้วนะ
ตีครับสามหมื่นแปดครับ
อือหือตีปัดเศษจังเลยอ่ะ <laughs> สี่สองครับ
นี่ครับผ่าน turn แล้ว
ทำไว้ไหมนะ เป็นจั่วครับ
เบาได้เบา
ทำอะไรไม่ได้เลย
เบาได้เบา
เซ่
เบาได้เบา
อ่าผมคอเพิ่มตัวหนึ่ง มาเทิร์นครับแวนตี สกิลครับพอดบาร์ทิ้งมือครับไว้ความเป็นเกรดสามบวกคีครับเช็คสามได้
เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลยพี่จีเอาไปเลย เอาไปเลย ไปเลย
เช็คฟอนต์ก็ชนะเช็คฟอนต์ผมก็ห้ามห้าเช็คไม่ออกฟอนต์ผมก็แพ้เช็คออกฟอนต์ผมก็ชนะ
แค่นั้นเอง บอส
ออกเลย
บอส รอดแล้ว
ปีสิบเจ็ดตัวบาร์ลุก อ่าพลาดตี
หมื่นหมื่นหมื่น
ตีอีก
หมื่นห้าหมื่นห้า
เอ้ยรอดเหรอเราอ่ะ
อะเฮืออะเฮือความยุติธรรมของฉัน ไม่นะ
เป็นยังไงล่ะ
ไม่นะ
เจอหมัดมังกรสู้ผมไป
ไม่นะอะเฮือ
ตีสี่ชี้ใส่คนอื่นนะรับไม่ได้
ตีเป็นแสนแต่คนอื่นก็รับไม่ได้เหมือนกัน <laughs> สำหรับวันนี้ก็
เอากัน
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดูเด็กเวดี้มาทำกับผมไว้นะครับ อย่าไปเล่นกับมันนะ ผมไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ